ท่านรองผู้อำนวยการคณะคุณครูแล้วก็ขอสวัสดีเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ ที่เป็นตัวแทนจากนักเรียนชั้นม.6/1 วันนี้จะมากล่าวความในใจตลอด 6 ปีที่พี่ได้ศึกษาในสถาบันนี้ พี่ภูมิใจนะที่ได้ศึกษาในสถาบันนี้ สถาบันนี้ไม่ได้ด้อย คุณค่าอะไรเลย แต่เป็นสถาบันที่ฝึกให้พี่เป็นคนเก่ง และที่สำคัญฝึกให้พี่เป็นคนดี ก็ขอขอบคุณคุณครูทุกคนเลยนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ช่วงม.ปลายผมอาจจะทำตัวไม่ดีแต่มันก็ทำให้ผมรู้ว่าคุณครูทุกคนนั้นเป็นห่วงเป็นใยถึงแม้ว่าลูกศิษย์จะ ทำตัวไม่ดีกับท่านเท่าไหร่ ก็ ผมขอสัญญาว่าถ้าเกิดว่าในอนาคตผมมีโอกาสได้ตอบแทนโรงเรียน ผมจะตอบแทนโรงเรียนให้เต็มความสามารถและเพื่อนๆของผมก็จะปฏิบัติตามผมเช่นกันครับ <laughs> ใช่ไหม จะช่วยโรงเรียนไหม ครับสำหรับผมก็ มีความในใจ ประมาณนี้ครับ มันเยอะมากครับขอบคุณมากครับ